ขนาดนั้น
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ คือโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันเลย คือตอนที่รู้แบบขนลุกไปหมดเลยอะมีเพิ่มค่ะ ต้องรอดูค่ะ เกิน30
เกิน30
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ คือโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันเลย คือตอนที่รู้แบบขนลุกไปหมดเลยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่คาดคิดเนาะว่าจะได้รับการตอบรับตั้งแต่ EP แรกขนาดนี้ อันนี้ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์แดงด้วยที่เหมือนปูเรื่องมา ก็คือคนที่เคยดูบุพเพสันนิวาสเราคิดถึง ก็เหมือนได้ดูละครต่อเลย รวมถึงตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องของพรหมลิขิตที่เป็นพุตานเข้ามา ก็จะค่อยๆซึมเข้ามาค่ะ มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ฉันจะเล่นเองเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตอนแรก ก่อนหน้าที่ นานแล้วอะค่ะ คือก็ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครเล่นเป็นพ่อแม่ดี อาจจะเป็นรุ่นใหญ่ไปเลยไหม แต่ว่าคือ มันก็ไม่ได้อะสุดท้ายก็คือต้องเป็นตัวเราเล่นเอง เดี๋ยวทุกคนต้องรอดูไปก่อนว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องอย่างนั้น เพราะว่ามันยากมากแล้วก็เราต้องทำการบ้านเป็นแบบ3เท่าอะค่ะ จากที่เหมือนเราเล่นละครเรื่องเดียว อันนี้เราเหมือนเล่นเป็นหลายตัวมากอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมคะ150 คิว
เบลคิดว่าสิ่งที่คุ้มค่าเหนื่อยคือ feedback จากคนดูมากกว่า ที่แบบให้การตอบรับที่มันเกินคาดมากๆ มีเพิ่มค่ะ ต้องรอดูค่ะ ตอนนี้2ตอนนี้มี2ที่ตกลงไปแล้ว
กี่ตัวแล้วเนี่ย เกิน 10
บ้าเหรอ
เกินเบล
เหลืออีกสองเหลืออีกสองตัว
อย่ามาบ้าเหลอจ้าอย่ามาบ้าเหลอจ้า
เหลืออีกสองครบ
เกิน30
เกิน30
ค่ะ
เบลจะไม่ทำงานอย่างอื่นแล้ว
<laughs> เบลยังทำงานอย่างอื่นอยู่ค่ะทุกคน
รับแต่พรีเซนเตอร์ รับแต่พรีเซนเตอร์ไปอย่างนี้
ไม่จร
ไม่งั้นพี่ถามเลยส่วนไหนที่มันยังไม่ได้โดนจับจอง
ิง มันมีค่ะ แต่ว่าต้องให้ผู้จัดการแจกแจงให้ค่ะ
ซึ่งผู้จัดการไม่อยู่
ย่อยยังไงอ่ะย่อยยังไง
ค่ะ ก็อะไรที่ไม่ซ้ำนั่นแหละ แต่ว่าเบลก็ดูนะ เบลไม่ได้แบบรับทุกตัว คือตัวไหนที่มันอาจจะมีความ ทับซ้อน คือไม่ใช่แบบเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่า
ลายใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเบลก็จะแบบปฏิเสธไป
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ